สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาเล่น ที่สระ บ้านช่างวานะครับ ตรงข้ามกับบ้านพ่อแบมนะครับ ตอนนี้น่าพ่อแบมน่าจะไปเลี้ยงวัวอยู่ครับ ก็มาแก้เอา ก็มาเอาเชือกสายเปนะครับ สายทำเป อยู่ที่บ้านช่างวาครับ เพราะว่าซื้อเปมาใหม่ครับ <laughs> เอามาแขวนเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ นอนเล่น ก็มาแกะเอาสายเก่าที่มัน ที่เปมันขาดแล้ว แต่สายมัน ยังดีอยู่นะครับ สระจะมีสองลูกนะครับ มีลูกหนึ่งครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ตัวนี้ปลาเยอะครับ ปลาซิว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ โทรมา สั่งของนะครับ เดี๋ยวของจะมา อีก สองสาม วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ขายอีกทีนะครับ มีสั่งไว้แล้วก็ หลายตัวอยู่นะครับ มะขามไม่โทรมาเลยนะครับ ป้า ที่สั่งมะขามให้ ถ้าถ้ามีแกจะโทรมาแกว่า ผมก็รอ ป้าแกโทรมา ก็ไม่โทรมาสักทีครับวันนี้ น่าจะผมจะไปหาสั่งเองครับมะขาม จะลองดูก่อนนะครับ ถ้าค่าส่งแพงผม <laughs> คง ต้องหาอย่างอื่นมาขายครับ นี่นะครับบรรยากาศ วันนี้ส่งของแล้วนะครับ เหลืออีก คนหนึ่งครับที่ยัง ไม่ได้ให้หลาน อ่านให้ครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้กลับบ้านมะนาวนะครับ ก็รอเขาโทรมาก็ไม่โทรมาสักทีว่าได้มะขามไหม ถ้าได้เดี๋ยวจะกลับไปไลฟ์ขายนะครับ อันนี้มิดซ้อยม้อยเลยครับ ผมก็บ่โทรไปยันเพิ่นยากเนาะ ถ้าเพิ่นได้เพิ่นยังสิโทรมา เดี๋ยวเดิน ไปบ้านพ่อแบม ใกล้ๆนี่นะครับ กับบ้านช่างวา บ้านคอกวัว อยากจะเลี้ยงวัว นอนเฝ้าวัวนะครับ ตอนเย็นก็ ผมจะไปกรีดยางอยู่นะครับ รถทำไมวิ่งเร็วจัง วิ่งก่อน คอกวัวพ่อแบม ผมจะมาเล่น กับพ่อแบมที่นี่นะครับ ไม่รู้แกทำอะไรไปดูครับ
บอก
เจ้าว่าผู้เดียว หิวน้ำ ไม่ได้แก้มันตะเฮือน
พดไอ้ นี่ลิ้นดอก
นี่ครับ
ปฏิพดหญ้านี่ลิ้นแน่
ขนาดไม่สบายนะครับ <laughs> ขนาดไม่สบายยัง ไปหิ้วน้ำอยู่นู่นครับห้วยบางทรายนู่นนะครับ
ที่จะหาตื่นนอน ตื่นนอนหลายมันก็นอนหลายมันก็เซ็ง
อืมแม่นละ
แบมเปลี่ยน
เพื่อนไปเลี้ยงทางไหน
กลางทุ่ง
โอ้
เรื่องกลาง
นี่ครับบรรยากาศหน้ากลางเต็นท์นะครับ เกี่ยวว่าจะย้ายวัวออกมานะครับ เอาไปไว้ที่นู่นนะครับทำคอกที่นู่นข้างใต้นู่นนะครับ
พดหญ้าไว้ให้งัวก่อน
เป็นแต่ฝนตกยังไงเนาะบัดนี้ คืออยู่เลย
คืออยู่บ่
สิคือคืออยู่บัดไปแล้วดึกๆมันหนาว
เครื่องดูดน้ำกับเสีย
อันเครื่องเครื่องหอยโข่งนี่บ่
อืมหางมันนะแต่เครื่องนะมันสตาร์ทได้อยู่
อืม อืม
หาดูดน้ำมา ปลูกหญ้าให้งัว ปีนี้มันอดต้องได้รอฝนอีก
อืม เดินมาจากนู่นครับผมเดินมาช่างวากำลัง รดน้ำพริกอยู่นะครับแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ อยู่ทางนู่นไกลๆนู่นนะครับ เนี่ยมานอนเล่นที่นี่แหละครับ นอนไปนอนมาหลับจริงครับ ตื่นมาตีหนึ่ง ลุกไปสวนยางไปกรีดยางครับ ตื่นมาแล้วมันมันนอนไม่หลับแล้วก็เราก็ลุกไปทำงานเลยนะครับ
หายางแล้วเนาะ
หายแล้ว ลำห้วยนี่มีมีปลานะครับ ถ้ามีตะข่ายเล็กๆนะครับ ก็จะได้เยอะอยู่นะครับ ถ้าตะข่ายตาห่างหน่อยก็ไม่ค่อยมีตัวใหญ่นะครับ ปลามีแต่เล็กๆครับ เดี๋ยวถังน้ำมาลดหญ้า เครื่องดูดน้ำเสีย
เป็นจุดเป็นจุด
อืม
เวลา เวลางัวมันสีบ่สบายเวลางัวมันบ่ได้เอาไปแล้วมันมีหญ้าเกี่ยว
อืม
เป็นอยู่นั่นนะ ที่หญ้าผักอยู่แถวนี้
แม่น
น้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมเพียงนี้
แม่น แม่นเอาตัดนะมันหึ่นเลยเลยนะ
อืม
หญ้านะ หญ้าเอาไว้ให้งัวครับ พอน้ำท่วมนะครับ ท่วมถึงนี่นะครับ
เอาคนติดคุกก่อน
จะท่วมถึงนี่ หญ้านี่ลาบไปเลยนะครับ น้ำโซะภาษากลางจะพูดไม่ชัดนะครับผม <laughs> ลิ้นจะออกแข็งๆหน่อย นี่นะครับ นู่นครับ ลงไปนู่นแหละครับ ขนาดเจ็บแผลอยู่นะครับ เป็นแผลนะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ แกก็ยังไม่หายนะครับ แกยังฝืนไป <laughs> อยู่เฉยๆไม่เป็นครับ คนขยันนะครับ ถ่ายให้ดูครับ บรรยากาศสบายครับ ผมอยากออกมาอยู่ที่นี่แหละครับ เพราะว่าอยู่ที่นั่นมันมองไม่เห็นอะไร อยู่ที่นี่มันโล่งครับ มองเห็นหมดครับนี่ อยู่นั่นมันใกล้ป่ายางนะครับ ใบยางก็ร่วงเต็มบ้านข้างในห้อง เพราะว่าไม่ไม่มีฝ้าเพดานนะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ